สวัสดีครับทุกคนในสัปดาห์นี้จะเป็นสัปดาห์แรกที่เราเริ่มใช้สนาม mod นะครับและในคลิปนี้ผมจะมาสอนทุกคนลงสนาม mod ก่อนอื่นนะครับเราก็ไปที่ออนไลน์ปกติเลยเพื่อที่จะหาตัวห้องก่อนยันหว่างปกตินะครับทีนี้เห็นตรงเครื่องหมาย missing มันจะมีเส้นขีดค่าแดงอยู่นะครับก็คือเขาจะไม่แสดง Server ที่เรามีคอนเทนต์ไม่ครบถ้วนนั่นเองเพราะงั้นเราไม่มีสนามมันก็จะไม่โชว์ Server ที่เราไม่มีสนามนะครับเราต้องปิดตัวนี้ไปเลยกดที่ตัว missing เนี้ยให้ขีดสีแดงมันหายไปจากนั้นเราก็จะเห็นตัว Server ขึ้นมาแล้วนะครับก็กดเลือกที่ตัว Server และตรงคำอธิบายด้านล่าง Server นี้ก็จะมีลิงก์สำหรับดาวน์โหลดสนามอยู่นะครับก็กดเพื่อที่จะดาวน์โหลดได้เลยครับจากนั้นเมื่อเราโหลดสนามเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะทำการลากไฟล์ของสนามที่ดาวน์โหลดมาแล้วเนี่ยลงไปบน Content Manager เลยจากนั้นมองขึ้นไปตรงมุมขวาบนจะมีเส้นสีเขียว3เส้นนี้ขึ้นมานะครับเราก็กดตัว Content Manager เองมันก็จะบอกว่าไฟล์สนามที่เราได้หยิบมาวางเนี่ยมีตามนี้และเราสามารถกดเพื่อที่จะติดตั้งสนามได้เลย จากนั้นเมื่อติดตั้งสนามเสร็จแล้วนะครับเราจะเห็นว่าตัว Server เนี่ยจะมีรูปสนามขึ้นมาแล้วแล้วเราก็จะสามารถกดจอยเกมได้เลยนะครับเท่านี้เอง